รถขุดหรือรถแบ็คโฮคือเครื่องจักรที่ทรงพลังและใช้ประโยชน์ได้มากมาย ซึ่งรถขุดทั่วโลกมีตัวเลือกให้ใช้หลากรุ่นหลายยี่ห้อ มีตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่มหึมา และในวันนี้เราจะนำคุณไปชม เก้า รถขุดที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ถ้าพร้อมแล้วผมก็ฝากกดไลค์แล้วเราไปชมกันเลย เก้า Kobelco เอส เค แปดห้าศูนย์ แอล ซี สิบ นี่คือรถขุดสัญชาติเนเธอร์แลนด์ที่ออกแบบมาให้มีความคล่องตัวสูง ทำงานด้วยรอบเวลาที่รวดเร็ว รถขุดรุ่นนี้มีความยาวมากที่สุดที่ สิบสามจุดเก้า เมตร สูง สามจุดเจ็ด เมตร มีน้ำหนัก แปดสิบ ตัน สามารถบรรจุน้ำมันได้ สองร้อยห้าสิบสาม แกลลอน หรือ เก้าร้อยหกสิบ ลิตร เครื่องยนต์มีพละกำลัง ห้าร้อยสิบ แรงม้า และสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงสุดที่ สองจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง บุงกีหรือถังขุด มีความจุ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ลูกบาศก์ฟุต หรือ ห้าจุดสี่ ลูกบาศก์เมตร ความลึกในการขุดสูงสุดที่ แปดจุดสาม เมตร นอกจากจะมีสีบลูมินท์ที่โดดเด่นแล้ว ยังมีความทนทานและประสิทธิภาพสูงอีกด้วย แปด John Deere แปดเจ็ดศูนย์ จี แอล ซี นี่เป็นรถขุดที่ผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกา รถขุดรุ่นนี้มีขนาดความยาวมากที่สุดที่ สิบสี่จุดแปด เมตร สูง สี่จุดเจ็ด เมตร มีน้ำหนัก แปดสิบห้า ตัน มีถังน้ำมันเชื้อเพลิงขนาด สองร้อยสามสิบเจ็ด แกลลอน หรือ เก้าร้อย ลิตร เครื่องยนต์มีพละกำลัง ห้าร้อยสิบสอง แรงม้า สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดถึง สี่จุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง บุงกีหรือถังขุด มีความจุ สองร้อยห้า ลูกบาศก์ฟุต หรือ ห้าจุดแปด ลูกบาศก์เมตร และมีความลึกในการขุดที่ แปดจุดแปด เมตร เจ็ด Volvo อี ซี เก้าห้าศูนย์ เอฟ นี่คือรถขุดสัญชาติสวีเดน ที่ออกแบบมาเพื่อการขุดที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด มีความโดดเด่นที่บูมอาร์มเป็นสีเทาเข้ม ตัดด้วยสีส้มของลำตัว รถขุดรุ่นนี้มีความยาวมากสุดที่ สิบสี่จุดหก เมตร สูง สี่จุดสอง เมตร หนัก เก้าสิบสอง ตัน สามารถบรรจุเชื้อเพลิงได้ สามร้อยสามสิบสาม แกลลอน หรือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลิตร สามารถขุดได้ลึกสูงสุด เจ็ด เมตร เครื่องยนต์มีพละกำลัง หกร้อย แรงม้า สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุด สองจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง บุงกีหรือถังขุด มีความจุ สองร้อยสิบเอ็ด ลูกบาศก์ฟุต หรือ หก ลูกบาศก์เมตร หก Hyundai อาร์ หนึ่งพันสองร้อย เก้า รถขุดสัญชาติเกาหลีใต้นี้ ออกแบบมาให้ทำงานด้วยความอึด และมีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม รถขุดรุ่นนี้มีความยาวมากสุดที่ สิบสี่จุดหก เมตร สูง หกจุดสอง เมตร หนัก หนึ่งร้อยสิบแปด ตัน มีถังเชื้อเพลิงขนาด สามร้อยแปดสิบสาม แกลลอน หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ลิตร เครื่องยนต์ให้พละกำลัง เจ็ดร้อยสี่สิบ แรงม้า สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุด สามจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีกำลังในการยก สี่สิบสาม ตัน สามารถขุดได้ลึกสุดที่ แปด เมตร บุงกีหรือถังขุดมีความจุ สองร้อยสามสิบหก ลูกบาศก์ฟุต หรือ หกจุดเจ็ด ลูกบาศก์เมตร ห้า Caterpillar หกศูนย์หกศูนย์ นี่เป็นรถขุดที่ผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกา ออกแบบมาสำหรับงานขนาดใหญ่ รถขุดรุ่นนี้มีความยาว สิบสองจุดห้า เมตร สูง แปดจุดแปด เมตร หนัก ห้าร้อยเจ็ดสิบ ตัน ถังน้ำมันเชื้อเพลิงบรรจุได้ สามพันสี่ร้อยสามสิบสี่ แกลลอน หรือ หนึ่งหมื่นสามพัน ลิตร เครื่องยนต์มีพละกำลังถึง สามพัน แรงม้า สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวบุงกีมีทั้งแบบถังขุดและถังตัก ซึ่งมีความจุที่ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์ฟุต หรือ สามสิบสี่ ลูกบาศก์เมตร สี่ โคมัตสึ พี ซี แปดพัน หก รถขุดสัญชาติญี่ปุ่นนี้มีการทำงานในลักษณะการตัก ด้วยขนาดที่ใหญ่มหึมา มันถูกออกแบบมาสำหรับทำงานในเหมืองขนาดใหญ่นั่นเอง รถขุดรุ่นนี้มีความยาวมากสุดที่ สิบสี่ เมตร สูง เก้าจุดหก เมตร มีน้ำหนักถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ตัน บรรจุเชื้อเพลิงได้ สามพันเจ็ดร้อย แกลลอน หรือ หนึ่งหมื่นสี่พัน ลิตร มีสองเครื่องยนต์ที่ให้พละกำลัง สี่พัน แรงม้า สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงสุด สองจุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บุงกีหรือถังตัก มีความจุ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ลูกบาศก์ฟุต หรือ สี่สิบสอง ลูกบาศก์เมตร สาม เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี รุ่น เอ็กซ์ อี เจ็ดพัน นี่เป็นรถขุดแดนมังกรประเทศจีน ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานในเหมืองขนาดใหญ่ รถขุดรุ่นนี้มีความยาวมากสุดที่ ยี่สิบสามจุดห้า เมตร สูง เก้าจุดสี่ เมตร หรือสูงเท่ากับตึก สาม ชั้นเลยทีเดียว มันหนักถึง หกร้อยเจ็ดสิบสอง ตัน และมีถังเชื้อเพลิงขนาด สามพันหกร้อย แกลลอน หรือ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ลิตร มีสองเครื่องยนต์ที่ให้พละกำลังถึง สามพันหกร้อย แรงม้า บุงกีหรือถังตักมีความจุ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์ฟุต หรือ สามสิบสี่ ลูกบาศก์เมตร ด้วยขนาดที่ใหญ่โตนี้ทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ได้ความเร็วสูงสุดเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น สอง Hitachi เอ็กซ์ อี แปดพัน หก อีกหนึ่งรถขุดจากแดนอาทิตย์อุทัยประเทศญี่ปุ่น ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดกับการทำงานสุดทรหดในเหมืองขนาดใหญ่ รถขุดรุ่นนี้มีความยาว ยี่สิบสองจุดสาม เมตร สูงถึง สิบ เมตร และมีน้ำหนัก แปดร้อยสามสิบเจ็ด ตัน มีถังบรรจุเชื้อเพลิงขนาด สามพันเก้าร้อยสี่สิบ แกลลอน มีสองเครื่องยนต์ที่ให้พละกำลังถึง สามพันแปดร้อยเก้าสิบ แรงม้า และสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุด สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง บุงกีจะมีทั้งถังขุดและถังตักที่สามารถจุได้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์ฟุต หรือ สี่สิบสาม ลูกบาศก์เมตร หนึ่ง Liebherr อาร์ เก้าพันแปดร้อย นี่คือรถขุดไฮดรอลิกที่ได้ชื่อว่าใหญ่ที่สุดในโลก มันถูกผลิตโดยบริษัทจากเยอรมนี ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานในเหมืองขนาดใหญ่ รถขุดรุ่นนี้มีความยาว ยี่สิบสามจุดเก้า เมตร มีน้ำหนักถึง แปดร้อย ตัน มีความสูงที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด เมตร หรือสูงเท่ากับตึก สี่ ชั้นเลยทีเดียว ถังน้ำมันบรรจุเชื้อเพลิงได้ สี่พันหกร้อยยี่สิบ แกลลอน หรือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ลิตร มี สอง เครื่องยนต์ที่ให้พละกำลังถึง สี่พัน แรงม้า และสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงสุด สองจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง บุงกีหรือถังขุด มีความจุ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ลูกบาศก์ฟุต หรือ สี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตร ด้วยขนาดที่ใหญ่มหึมา ทำให้มันสามารถตักดินให้เต็มรถบรรทุกขนาดยักษ์ โดยใช้ระยะเวลาอันสั้นเพียงเท่านั้น